ช่วงนี้แม่ดูมีความสุขจังเลยนะ
แน่นอน แม่กำลังดูแลสุขภาพตัวเองอยู่จ้า
คุณยายทานอะไรอยู่เหรอคะ
ซุปไก่เห็ดชิทาเกะ ทำง่ายใช้เวลาอุ่นแค่ สี่สิบ วินาทีเองลูก
สี่สิบวิเองเหรอ
อืม
หอมจังเลยอะแม่ ขอชิมคำหนึ่งได้ไหม
โน่นเต็มตู้เลยจ้ะ ชามเนี้ยแม่ขอ
อ้าว แล้วแม่ไม่แช่ตู้เย็นเหรอ
อันเนี้ยเขาทำมาไม่ต้องแช่ตู้เย็นจ้า ไม่รู้อะไร
หู มีหลายสูตรมากเลย มีถั่วเหลืองผสมงาขาวทั้งแบบดั้งเดิมและแบบน้ำตาลน้อยกว่า นี่ไง สูตรซุปไก่เห็ดชิตาเกะ มาแล้ว
หอมเห็นไหม
อร่อยหอมนุ่มละมุนลิ้น แม่ไปรู้มาจากไหนเนี่ย
นี่ไงลูก เพจมหาการุณ เครื่องดื่มสมูทตี้เพื่อสุขภาพ มีหลายสูตรด้วยนะ โปรโมชั่นดี ราคาก็น่ารักด้วย
หืมน่าสนใจอ่ะ อร่อยง่ายราคาน่ารัก หนูซื้อไปไว้ที่ทำงานบ้างดีกว่า
ซื้อฝั่งแม่ด้วยนะ
เผื่อหนูด้วยนะคะ
แน่นอนสิคะ